อยากรู้ไหมคะว่าเริ่มต้นปีมะโรง หกเจ็ด นี้ Hyundai Santa Fe หนึ่งจุดหก Hybrid มอบข้อเสนออะไร เป็นเจ้าของวันนี้รับดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้า สำหรับเงื่อนไขดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อน สี่สิบแปด เดือน และรับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมพรบนาน หนึ่ง ปี เลือกรับจาก สาม บริษัทประกันภัยชั้นนำ Santa Fe หนึ่งจุดหก Hybrid เจ็ด ที่นั่ง ขับเคลื่อน สี่ ล้อ รุ่นเดียว ราคาเดียว หนึ่งล้านแปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท จากนอกจรดใดมีดีมากกว่าที่ตาเห็น อยากรู้ต้องลองค่ะ สนใจสอบถามรายละเอียดกับพลอยได้วันนี้เลยค่ะ